สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจลงทุนมัมทุกท่านนะคะวันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาดูโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นโรงเรียนที่ช่วยพัฒนาศักยภาพสมองของเด็กๆค่ะถ้าเพื่อนๆเห็นข้างหลังนี้นะคะอาจจะคุ้นๆแล้วหรือเปล่าค่ะที่นี่ก็คือสถาบันชิจิดะค่ะซึ่งสถาบันชิจิดะแห่งนี้นะคะเป็นสถาบันที่นำหลักสูตรการพัฒนาสมองเนี่ยค่ะมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะซึ่งถ้าในเมืองไทยเนี่ยเขาเปิดมา 12 ปีแล้วค่ะซึ่งบรรยากาศในห้องเรียนนะคะที่นี่ก็จะเป็นการเรียนแบบ class size เล็กๆคือว่าเด็กเนี่ยจะมีไม่เกิน 6 คนต่อห้องเรียนนะคะต่อคุณครู 1 ท่านค่ะแล้วก็การเรียนที่นี่จะเรียนสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะคะครั้งละ 50 นาทีค่ะโดยที่ว่าถ้าเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยค่ะก็ผู้ปกครองสามารถที่จะเข้าไปเรียนกับน้องๆได้ด้วยนะคะซึ่งก็จะทำให้ส่งเสริม การทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างคุณแม่กับคุณลูกหรือว่าคุณพ่อกับคุณลูกแบบนี้ค่ะก็เดี๋ยววันนี้เราเข้ามาดูกันนะคะว่าที่เนี่ยเขามีเทคนิคยังไงในการที่จะพัฒนาสมองซีกซ้ายกับซีกขวาของน้องๆจะได้เอานำไปปรับใช้กับลูกๆของเราได้ด้วยนะคะไปดูกันเลยค่ะ เข้าไปเลยครับ ไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เลเว่นสวัสดีค่ะสวัสดีครับเดี๋ยวข่อวัดไข้ก่อนนะเลเว่นมาติดติดขอติดติดนะคะขอวัดไข้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับคุณครูยังสวัสดีคะ วัดไข้ครับ
ใช่ล้างมือแอลกอฮอล์ด้วยอ่ะมาครับ
โอ้เก่งมากเลย
แบมือนะครับถูๆเลยนะโอเคเดี๋ยวขอวัดไข้คุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอด้วยขอบคุณค่ะถูครับ
ถูๆเลยเว่นถูเลยครับถูๆเลยครับค่ะถูมือให้สะอาดเลยครับ
เลเว่นถูยังครับ ไปครับพร้อมเรียนยังครับ
พร้อมไหมครับเลเว่นพร้อมเรียนไหมครับ ห้องสตรอเบอรี่อยู่ไหนเอ่ยเลเว่นเรียนห้องสตรอเบอรี่นะคะ โอเค
นี่ไงสตรอเบอรี่
ใช่ไหมครับห้องสตรอเบอรี่นะคะ
เข้าเลยครับ
ไปหาครูออยกันครับ
เข้าเลยค่ะ
นะคะ4 5 6 7 8 9ค่ะไปนับเลขกันค่ะคนเก่งเลขอาราบิกนะคะ81 82 83 84 85 86 87 88 89 90ค่ะคราวนี้เลขไทยค่ะเลขไทยม้วนๆเลย81 82 83 84 85 86 87 88 89 90ค่ะสัตว์บกไปดูที่สัตว์กันค่ะมีตัวอะไรมาบ้างเอ่ยวัวหนูแพนด้าฮิปโปแมวยีราฟหนูสิงโตแรคคูนกวางเรนเดียร์หมาในลิงแชมแปนซีตัวตุ่นหมูแฮมสเตอร์ค่ะ อุ๊ยอะไรอะครับ ไอศครีมไอศครีมมาเยอะแยะเลยค่ะมา63ค่ะเลข63มี6กับ3อ่านว่า63 63 63 63 63 63 63 63เลข63เอาเลยเว้นแล้ว เย็นไหมครับ เย็นไอศครีม ตัวอะไรเอ่ยเลเว่นตั้งใจฟังนะมันอยู่ในน้ำเหมือนกับปลาปลากระเป้าเมื่อกี้เลยวันนี้ครูไอพาเลเว่นลงไปในน้ำเจอจระเข้ค่ะจระเข้กำลังขับเรือไปจอดบนจมูกเป็นจมูกของนกนกกำลังจะไปเก็บแอปเปิลเก็บแอปเปิลใส่ไว้ในกระเป๋าเปิดกระเป๋าเจอเสื้อยืดค่ะเสื้อยืดมันเลอะน้ำส้มอีกครั้งนะคะจระเข้เรือจมูกนกแอปเปิลกระเป๋าเสื้อยืดน้ำส้มอันแรกอะไรคะเมื่อกี้ครูพาลงไปในน้ำเจอตัวอะไรคะ
ไม่รู้
เจอตัวอะไร
จระเข้
จระเข้กำลังขับอะไรคะ
เรือ
ขับเรือไปจอดบนอะไรครับ
จมูก
จมูกเป็นจมูกของใครคะ
นก
นกอ่ะนกกำลังจะไปเก็บอะไรคะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลแล้วเก็บแอปเปิลใส่ไว้ในอะไรเอ่ย
กระเป๋า
กระเป๋าเปิดกระเป๋าเจออะไรอะครับ
ไม่รู้
เจออะไรนะ
เสื้อ
เสื้อแล้วเสื้อมันเปื้อนอะไรคะมันเลอะอะไร
น้ำส้ม
น้ำส้มเก่งมากเลยว้าวเลเว่นตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ไปฟังนิทานกับครูออยครับวันนี้ครูออยจะพาเลเว่นลงไปในน้ำค่ะเจอปลาปักกระเป้าปลาปักกระเป้าของครูออยกำลังขับเรือไปซื้อหมวกกันน็อกค่ะเคาะเคาะหมวกกันน็อกมีน้อยหน่าตกลงมาเก็บน้อยหน่าใส่ไว้ในชุดนอนโอเคครูออยอยากได้เรือค่ะเรืออยู่ไหนเอ่ยเรือ อ๋ออันไหนยังไม่ได้เปิดนะอันนี้หรือเปล่า ว้าวเก่งมากเลยค่ะอันนี้น้อยนา bye bye หน่อยค่ะ bye bye นับไปทีละ2จาก2ถึง20 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20ค่ะนับไปทีละ5จาก5ถึง60นะคะ5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55แล้วก็60ค่ะนับเป็นรถไฟปูนๆแบบนี้เลยทีละ10จาก10ถึง100 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 สีส้ม สีส้มใส่สีส้มสีส้มสีม่วงค่ะตัวสุดท้าย สีม่วงหยิบค่ะหยิบปีกเขาหน่อยหยิบ หัวให้หยิบที่ปีก โอเคแล้วใส่โอเคหมดหรือยังครับ หมดแล้วหมดแล้วค่ะโอ้เดี๋ยวไปลองวิ่งอีกรอบนึง โอเค เสร็จแล้วเอาใส่นี่ก่อนหนีบใหม่อีกทีนึงครับใส่เดี๋ยวไปหนีบใหม่อีกทีนึง ใส่ ว้าวหมดหรือยังครับหมดแล้วอะไรเป็น หนูแล้วก็ไม้เอกอ่านว่าเลเว่นเลเว่นเลเว่นปิดฝาให้บัวหน่อยได้ไหมครับเขียนเสร็จแล้วดึงเลย ดึงสะกดให้บัวหน่อยได้ไหมเอ่ยซาลาเอ ลอลิงซาลาเอวอแหวนนอหนูแล้วก็ไม้เอกอ่านว่าเลเว่นใครชื่อเลเว่นยกมือหน่อยครับเลเว่นหมุนหน่อยเขากลับหัวอยู่ค่ะเลเว่นหมุนโอเค ขอนิ้วได้ไหมครับนิ้ววิเศษอยู่ไหนเอ่ยสระเอตอเต่าสระอาไม้เอกรวมกันสระเอกับสระอารวมกันเป็นสระเต่าเอาเต่าไม้เอกเต่าตัวอะไรครับ เต่ากับคำว่าเต่าบ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบาย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเวน
ชื่อเว่นเลเว่นมาเรียนที่ไหนครับ
จิจิดะ
สนุกไหมครับวันนี้เรียนสนุกไหม
สนุก
สนุกมากไหมครับ
สนุกมาก
คุณครู ค่ะหลังจากที่พวกเราได้เห็นบรรยากาศการเรียนการสอนของที่นี่ไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณครูผู้สอนกันค่ะว่าสถาบันชิจิดะที่บอกว่าเป็นสถาบันที่ช่วยพัฒนาศักยภาพสมองของน้องๆนะคะทั้งสมองทั้งด้านซีกซ้ายและซีกขวาเนี่ยค่ะมีความจำเป็นยังไงแล้วก็เราจะสามารถฝึกน้องๆหรือลูกๆของเราที่บ้านได้อย่างไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยากให้คุณครูทั้งสองท่านช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะครูออยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะครูมาเรียนะคะ
ค่ะอย่างของสถาบันชิจิดะเนี่ยค่ะที่บอกว่าเป็นการพัฒนาสมองซีกซ้ายกับสมองซีกขวาใช่ไหมคะอันนี้คือสมองซีกซ้ายกับสมองซีกขวานี่คือมันแต่ละด้านนี่มันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ค่ะถ้าเป็นสมองซีกขวานะคะก็จะเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ค่ะจินตนาการนะคะความจำระยะยาวนะคะค่ะแล้วก็เกี่ยวกับ
อืม
สมาธิด้วยนะคะที่เป็นตัวสำคัญเลยส่วนสมองซีกซ้ายจะเกี่ยวกับเชาวปัญญาในวัยของน้องนะคะภาษาค่ะแล้วก็ตัวเลขพวกการคิดวิเคราะห์นะคะการเรียนรู้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะค่ะค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่างสมมติว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากจะฝึกพัฒนาสมองของน้องเนี่ยค่ะควรจะเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
จริงๆอะค่ะน้องอะค่ะเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้วนะคะใช่แต่ว่าเราเนี่ยเริ่มเปิดสอนตั้งแต่6เดือนจนถึง6ขวบนะคะเพราะว่าน้อง6เดือนนะคะเริ่มมีภูมิคุ้มกันในการออกมาข้างนอกแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มฝึกน้องเร็วอะค่ะก็จะเห็นผลของน้องเร็วผลในการกระตุ้นสมองซีกขวากับสมองซีกซ้ายอะค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะถ้าอย่างนั้นอยากจะให้คุณครูช่วยแนะนำผู้ปกครองที่บ้านหน่อยค่ะว่า ถ้าเราอยากจะพัฒนาสมมติว่าพัฒนาสมองซีกขวาของลูกเองที่บ้านเนี่ยค่ะมันทำยังไงได้บ้างมีกิจกรรมอะไรที่คุณครูพอจะแนะนำให้ผู้ปกครองเอาไปใช้ที่บ้านได้บ้างได้ไหมคะ
ถ้าจะให้แนะนำก็น่าจะเป็น ถ้าเป็นตัวสำคัญของเราเลยก็จะเป็น flash card นะคะใช่ค่ะก็คือ
ค่ะ
flash card ของเราเนี่ยก็คืออย่างที่ได้เห็นในคลาสก็คือเราจะเน้นแฟลชเร็วอะค่ะแล้วก็เป็นจังหวะให้น้องเรียนรู้คำศัพท์ตรงนี้นะคะซึ่งประโยชน์ของ
ค่ะ
flash card นะคะก็คือเรากระตุ้นสมองซีกขวาเลยส่วนที่สำคัญนะคะแล้วก็พอกระตุ้นเสร็จเราก็จะเชื่อมโยงสมองซีกขวากับซีกซ้ายเพราะว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับสมองซีกใดซีกหนึ่งก็คือเราอยากจะพัฒนาทั้งสองซีกให้มันเท่ากันอย่างเงี้ยค่ะต่อไปก็จะเป็นการเรียน
อืม อืม อืม
เพิ่มพูนคำศัพท์ให้กับน้องนะคะเพราะว่า flash card กองหนึ่งทุกครั้งที่น้องมาเรียนเนี่ยค่ะน้องจะได้คำศัพท์ประมาณ350คำถึง 400คำนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็พัฒนาความทรงจำแบบทันทีด้วยเพราะเราแฟลชเร็วแล้วก็เป็นจังหวะน้องจะได้เรียนรู้ทั้งภาพที่น้องเห็นนะคะแล้วก็คำศัพท์ที่คุณครูพูดด้วยค่ะ
อืมแล้วเวลาแฟลชทีนี้ใช้เวลาแต่ละใบนี่มันเร็วแค่ไหนคะ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไปฝึกที่บ้านเนี่ย 0.2 ถึง 0.5 วิต่อ1แผ่นนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็คือต้องเร็วๆค่ะช้าไม่ได้ถ้าช้าจะกลายเป็นสมองซีกซ้ายไป
อ๋อ
เราต้องเร็วๆแล้วก็เป็นจังหวะน้องจะได้เก็บข้อมูลจำนวนมากด้วยแล้วก็อย่างเร็วแล้วก็เป็นจังหวะใช่ค่ะ
อืม อืมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูโชว์ให้ดูนิดนึงได้ไหมคะทำยัง้ไง
ได
ได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาดูของหวานกันค่ะคุณครูจะโชว์ให้ดูนะคะ เริ่มที่ของหวานเลยก็จะมีแยมข้าวโพดคั่วโดนัทคุกกี้เอแคร์สายไหมเครปแพนเค้กน้ำแข็งใสของหวานค่ะแบบนี้เลยค่ะ
โหพูดเร็วมากเลย
ใช่
พ่อแม่พูดไม่
ค่ะ <laughs> ใช่ก็คือถ้าง่ายๆก็คือหาเป็นกระดาษก็ได้ค่ะแล้วก็เขียนคำไว้ด้านหลังนะคะแล้วก็แปะรูปภาพที่หมวดหมู่ที่คุณพ่อคุณแม่สนใจอยากจะฝึกน้องอย่างเงี้ยค่ะเป็นรูปภาพง่ายๆค่ะภาพใหญ่ๆสีสันสดใสสวยงามอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แฟลชให้น้องดูแล้วก็ถ้าอยากจะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ดูผลของน้องว่าเป็นยังไงก็คือให้น้องชี้ก่อนก็ได้ถ้าน้องยังพูดไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะคุณแม่
อืม คือเหมือนเป็นการเพิ่มพูนแบบคลังคำศัพท์ในสำหรับ่น้องโดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนาะที่แบบยังไม่ค่อยรู้คำศัพท์อะไรเยอะแยะใช่ไหมคะ
ใช ใช่ด้วย ใช่ใช่ค่ะ ใช่แล้วน้องก็จะมีสมาธิด้วยเพราะว่าน้องจะโฟกัสกับ flashcard ที่กำลังดูอยู่อย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะมีสมาธิด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วถ้าอีกด้านหนึ่งอะคะ
สมองซีกซ้ายใช่ไหมคะถ้าให้แนะนำสมองซีกซ้ายจริงๆก็จะเหมือนอาจจะมีทั้งเชาวน์ปัญญาภาษาแล้วก็ตัวเลขอย่างถ้าเป็นของน้องเลเว่น2ขวบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการแยกสีก็ได้เอาของใกล้ตัวที่มีในบ้านก็ได้ค่ะคุณแม่ของใกล้ตัวที่มีที่บ้านให้น้องฝึกแยกสีสีที่เหมือนกันเหมือนกันเอามาจุ๊บๆกันจุ๊บๆเล่นกับคุณแม่อย่างงี้ก็ได้อันนี้เหมือนกันนะถ้าไม่เหมือนก็เปลี่ยนอันใหม่ถ้าเป็นภาษาก็เรียนรู้ภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ชื่อของน้องเลเว่นก่อนก็ได้เริ่มจากชื่อก่อนน้องเลเว่นมีอักษรอะไรบ้างพยัญชนะสระอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ถ้าเป็นกิจกรรมตัวเลขก็ฝึกสอนนับก่อนก็ได้ถ้าเป็นน้องเล็กๆคุณแม่ให้จับคู่ตัวเลขที่เหมือนกันฝึกนับจำนวนก็ได้ค่ะถ้าโตขึ้นก็บวกอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ค่ะ
อ๋อ อืม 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 อื มค่ะแต่ที่นี่ดีมากถึงแม้ว่าจะเป็นสถาบันที่ใช้หลักสูตรของญี่ปุ่นแต่ว่ามีสอนภาษาไทยด้วย
ใช่ค่ะก็
ซึ่งสอนกันตั้งแต่เล็กๆเลยด้วย
ใช่ค่ะคุณแม่ก็คือเราเป็นหลักสูตรที่นำมาจากญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าเราก็จะปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับเด็กไทยอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุณครูทุกคนก็จะผ่านการ
ค่ะ อืม
train จากทางญี่ปุ่นด้วยต้นฉบับเลยแล้วก็กาชิจิดะประเทศไทยอะค่ะ3เดือนก่อนที่จะได้สอนจริง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างเมื่อกี้ที่น้องเรียนนะคะเป็นสังเกตว่าจะมี
ทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนากล้ามเนื้อของน้องด้วยที่เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็คือถ้าเป็นเด็กเล็กอย่างเงี้ยค่ะเราจะเริ่มแรกเลยเนี่ยเราจะเน้นพัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็กของน้องก่อนเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันจะนำไปต่อยอดในกิจกรรมต่อไปได้อย่างเช่นการเขียนในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ใช่กล้ามเนื้อมือมัดเล็กก็จะพวกการฝึกการจับช้อนก่อนก็ได้ในชีวิตประจำวันจับที่หนีบอย่างเงี้ยค่ะการฝึกจับปากกาจับดินสอในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องพาน้องมาต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วก็จะค่อยๆเห็นผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมซึ่งจริงๆแล้วการฝึกการจับปากกานี่สำคัญมากสำหรับเด็กเนาะเพราะว่าถ้าเขาแบบเหมือนกับว่าวิธีการจับปากกาเขาผิดตั้งแต่แรกมันทำให้เขาเวลาเขาเขียนหนังสืออะไรมันจะไม่ถนัดไปตลอดเลยถูกไหม่คะ
ใช ค่ะมันก็จะเป็น pattern นั้นไปตลอดเลยแล้วก็จะฝึกสอนวิธีการจับที่ถูกต้องด้วยเริ่มจากช้อนจับที่หนีบแล้วก็จะไปจับปากกาอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องก็จะจำวิธีนี้ไปแล้วก็จะเขียนถูกต้องเส้นก็จะคมชัดด้วย
อืม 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 อื มโอเคค่ะได้ค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับเทคนิคดีๆจากคุณครูทั้งสองท่านจากสถาบันชิจิดะนะคะเพื่อที่ว่าคุณเพื่อนๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะนำไปฝึกน้องๆเองได้ที่บ้านนะคะหรือว่าถ้าใครคิดว่าโอ๊ยสงสัยจะยากไปแล้วสำหรับเราก็ส่งมาที่นี่ค่ะสถาบันชิจิดะเดี๋ยวให้คุณครูเขาช่วยสอนนะคะเพราะว่าคุณครูที่นี่ใจดีมากลูกนี่มาเรียนแล้วแบบว่า
ยินดีต้อนรับค่ะ
happy ไม่อยากเลิกเนาะ50 นาทีเหมือนไม่พอ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะโอเคงั้นขอบคุณคุณครูทั้งสองท่านมากนะคะ
ค่ะยินดีมากเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ